เนี่ยมีแต่ยอด อ่อนๆ อยู่ข้างถนนเลยพี่น้องได้ยินเสียงไหม นี่ โอ้ ค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจริงๆค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเก็บคุณเหล็กก่อนด้วยค่ะเหล็ก ใส่กะทิ เพิ่มแกงคั่วนะคะเนาะ แกงคั่ว นั่งเหล็ก แกง ผัก คุณเหล็ก นั่งเหล็กพี่น้อง แงคั่วใส่ แคบหมูหรือว่าหมูสามชั้นใส่กะทิเป็นสิบ่ค่อยขมปานใดอร่อย จะออกมันๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายบ่กินเนื้อ แกงใส่แคบหมูหนังหมูพี่น้อง หรือว่าหมูไอ้นั่นน่ะ หมูสามชั้น เก็บผักคุณเหล็กยอดสวยๆมันเนี่ยมันถือฝนพี่น้องค่ะแต่ยอดอ่อนๆผักคุณเหล็กไปแกงใส่แคบหมูพี่น้อง ถือฝนแล้วยอดสวยพี่น้อง ทั้งนี้ ใบอ่อน ผัก คุณเหล็ก นั่งเหล็กพี่น้อง แม่เราก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า หมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอด ถือฝนเลยยอดสวยพี่น้อง ทั้งนี้ ใบอ่อนแล้วก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า พี่น้อง แกงใส่ไอ้ ผู้คนกิน ผู้คนกินเนื้อนะพี่น้องนะก็แกงใส่หนัง อันนี้ยายจะไป ผัก คุณเหล็ก นั่งเหล็กพี่น้อง แม่ พี่น้อง แต่ส่วนมากหนาฝนเพิ่นกะสิ หมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอด กินมีประโยชน์ด้วยพี่น้อง ผู้ใดไอ้ท้องผูกหมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอดตอนเช้า แกงใส่ ใส่น้ำยะนาง แกงใส่น้ำได้ ยะนางมีประโยชน์หมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอดมันจะมีรสมันจักหน่อย บ่มีก็ใส่แคบหมู ใส่แคบเอา ค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจริงๆค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเก็บคุณเหล็กก่อนด้วยค่ะตอนเช้า แกงใส่ ใส่น้ำยะนาง แกงใส่น้ำได้ ยะนางมีประโยชน์แล้วก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้ยายสิพาเลาะพาเลาะ พาเลาะเก็บผัก เก็บผักคุณเหล็กพี่น้อง บ่ค่อยมีคนเอาไปแกงเนาะพี่น้อง แต่ว่ายอดมันก็สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเราอยากกิน เราอยากกินแกงคุณเหล็ก กินมีประโยชน์ด้วยพี่น้อง ผู้ใดไอ้ท้องผูกพี่น้อง แกงใส่ไอ้ ผู้คนกิน ผู้คนกินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะก็แกงใส่หนัง อันนี้ยายจะไป แกงใส่ น้ำยะนาง ใส่ต้นหอมผักซี่ก็ว่าไปเนาะหมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอดตอนเช้า แกงใส่ ใส่น้ำยะนาง แกงใส่น้ำได้ ยะนางมีประโยชน์สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้ยายสิพาเลาะพาเลาะ พาเลาะเก็บผัก เก็บผักคุณเหล็กพี่น้อง ค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจริงๆค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเก็บคุณเหล็กก่อนด้วยค่ะแกงใส่หมู สามชั้น ทอด ทอดที่กรอบๆจังหน่อย ก็บ่กรอบหลายเนาะพี่น้องเนาะ หมูสามชั้นมันจะมีรสมันจักหน่อย บ่มีก็ใส่แคบหมู ใส่แคบเอา แกงใส่ น้ำยะนาง ใส่ต้นหอมผักซี่ก็ว่าไปเนาะ แกงใส่ น้ำยะนาง ใส่ต้นหอมผักซี่ก็ว่าไปเนาะ ถ้าใส่แกงใส่กะทิ รสชาติเพิ่นสิบ่ค่อยขมปานใดพี่น้องถ้าแกงใส่กะทิแกงคั่ว แกงคั่วคุณ แกงใส่ น้ำยะนาง ใส่ต้นหอมผักซี่ก็ว่าไปเนาะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้ยายสิพาเลาะพาเลาะ พาเลาะเก็บผัก เก็บผักคุณเหล็กพี่น้อง ถือฝนแล้วยอดสวยพี่น้อง นี่ทั้งนี้ ใบอ่อน เพราะว่ายายบ่กินเนื้อ แกงใส่แคบหมูหนังหมูพี่น้อง หรือว่าหมูไอ้นั่นน่ะ หมูสามชั้น <laughs> พี่น้อง แกงใส่ไอ้ ผู้เพิ่นกิน ผู้เพิ่นกินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะก็แกงใส่หนัง อันนี้ยายจะไป ผัก คุณเหล็ก นางเหล็กพี่น้อง บ่ค่อยมีคนเอาไปแกงเนาะพี่น้อง แต่ว่า ยอดเพิ่นก็สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเราอยากกิน เราอยากกินแกงคุณเหล็ก ถ้าใส่แกงใส่กะทิ รสชาติเพิ่นสิบ่ค่อยขมปานใดพี่น้องถ้าแกงใส่กะทิแกงคั่ว แกงคั่วคุณเราก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า พี่น้อง แกงใส่ไอ้ ผู้เพิ่นกิน ผู้เพิ่นกินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะก็แกงใส่หนัง อันนี้ยายจะไป เก็บผักคุณเหล็กยอดสวยๆมันเนี่ยเพิ่นถือฝนพี่น้องค่ะมีแต่ยอดอ่อนๆผักคุณเหล็กไปแกงใส่แคบหมูพี่น้อง พี่น้อง แต่ส่วนมากหน้าฝนเพิ่นก็สิ บ่ค่อยมีคนเอาไปแกงเนาะพี่น้อง แต่ว่า ยอดเพิ่นก็สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเราอยากกิน เราอยากกินแกงคุณเหล็กค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจริงๆค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเก็บคุณเหล็กก่อนด้วยค่ะ ยอดคุณเหล็กไปแกงจ้าบ๊ายบายค่ะ เนี่ยนี่แต่ยอด อ่อนๆ อยู่ข้างถนนเลยพี่น้องได้ยินเสียงเลย นี่ ถ้าใส่แกงใส่กะทิ รสชาติเพิ่นสิบ่ค่อยขมปานใดพี่น้องถ้าแกงใส่กะทิแกงคั่ว แกงคั่วคุณ กินมีประโยชน์ด้วยพี่น้อง ผู้ใดไอ้ท้องผูกบ่ค่อยมีคนเอาไปแกงเนาะพี่น้อง แต่ว่า ยอดเพิ่นก็สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเราอยากกิน เราอยากกินแกงคุณเหล็กบ่ค่อยมีคนเอาไปแกงเนาะพี่น้อง แต่ว่า ยอดเพิ่นก็สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเราอยากกิน เราอยากกินแกงคุณเหล็กเราก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า แกงใส่หมูสามชั้นทอด ทอดที่กรอบๆจักหน่อย ก็บ่กรอบหลายเนาะพี่น้องเนาะ หมูสามชั้นแล้วก็มาเก็บ นี่พี่น้องจ้า หมูสามชั้นทอดพี่น้อง เนี่ยโอ้ยอดโอ้ตายตาย คักคืองามคักแน่เถอะพี่น้องนี่เนี่ย ยอดย่อย ถ่ายคลิปกันสิเก็บที่หลังพี่น้องนี่นะ